บ่ได้หามาหลายสิบปีแล้วแหม ไปอยู่กรุงเทพโดนเนาะ มาบ้านทั้งเทื่อก็เฮ้ยปลากัดมือเบิ่งเบิ่ง สวัสดีจ้าพบกับนิราพาเพลินจ้ะมื้อนี้สิพาไปสอนเด้อจ้ะบ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือสิได้อิหยังก็ต้องลองเบิ่งฝากติดตามนำเด้อจ้ะมาตามมาเร็วมาเร็ว ลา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  ได้บ่น้ออยากได้ปลาคอใหญ่นะ ได้บ่น้อ อยากได้ปลากี้เดิดมาจ้ะ อยากได้ปลากี้เดิดมาเต็มเลย หากินก็บ่ได้ยากปานใดเด้อจ้ะ หากินง่ายอยู่ง่ายตามภาษาคนอีสานเฮาอะเนาะ ก็ม่วนไปอีกแบบเลยจ้ะ ก็สิแสบๆตีนเนาะบัดนี้เนาะเหยียบหินเมื่อกี้นี่ ไปเก็บก่อน แล้วก็ได้ปลาเข็งหน่อยแล้วนะ ปลาเข็งแบบเหมือนคนเลี้ยงเลยเนาะ โอ้ยมันโดดออกไหมจ๊ะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะผลงานเด้อจ้ะ ให้จะสี่ไหม ให้จะมีปลามันหลายเนาะแต่มันมีแต่ปลาตัวนี้หน่อยนะจ๊ะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะอ่ะมาติดตามกันเด้อ อ่ะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อ่ะ เพีย เดี๋ยวปลาเข็งตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยๆนึง โอ้ยโอ้ย ปลากี้เดิดจ้า สุดท้ายเคยมาอย่างเนาะปลากี้เดิด ปลากระดี กระดีได้นะอันนี้ปลาหมอจ้าจ้า บ่ได้หามาหลายสิบปีแล้วแหม ไปอยู่กรุงเทพโดนเนาะ มาบ้านทั้งเทื่อก็เฮ้ยปลากัดมือเบิ่งเบิ่ง จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องลากันไปแล้วเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่นิราพาเพลิน สวัสดีจ้า